คนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายมักมีนิสัยอ่อนโยนใจดีรักสงบและช่างสังเกต เป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบเงียบๆไม่ชอบแข่งขันไม่ชอบเสียงดังแต่มีไหวพริบดีและละเอียดละออในการทำงาน แม้ภายนอกจะดูนิ่งแต่ภายในกลับซ่อนความเด็ดขาดและมีวิธีคิดที่ลุ่มลึก เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความเข้าใจความประณีตและความสัมพันธ์กับผู้คนอย่างมีศิลปะ อาชีพที่ถูกโฉลกกับคนปีเถาะได้แก่ งานด้านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์เช่น งานเบื้องหลังงานโฆษณาและสื่อ นักออกแบบกราฟิกนักเขียนและศิลปิน นอกจากนี้ยังเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความนุ่มนวลและเข้าใจผู้อื่นเช่นครูนักจิตวิทยาพยาบาลหรืองานบริการที่เน้นความใส่ใจ เช่นงานโรงแรมคาเฟ่หรืองานดูแลลูกค้า บางคนอาจเติบโตในสายงานประสานงานธุรการหรือฝ่ายบุคคลได้ดี เพราะมีความอดทนและจัดการรายละเอียดเก่ง คนปีเถาะไม่จำเป็นต้องเก่งแบบคนอื่น แค่เป็นตัวเองในแบบที่ถนัดก็เปล่งประกายได้ไม่แพ้ใคร อย่ารีบร้อนเปรียบเทียบเพราะกระต่ายอาจดูช้าแต่ก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเสมอ ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลตามหลักโหราศาสตร์เบื้องต้น โปรดใช้วิจารณญาณและศึกษาความถนัด ความสนใจของตัวท่านเองประกอบด้วย